คลิปนี้น้อง SANNY ก็เดินทางเข้าเวียงเจียงใหม่แหมแล้ว จะเยียะอะหยังพ่องไปผ่อกันเลย เริ่มจากเอาของมาลงหื้อเปิ้นก่อน นี่เปิ้นก็จ้างต่างของมาในบ้านเปิ้นที่เจียงใหม่เนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี อย่างได้สตางค์ฉันก็เยียะหมดค่ะ ใครมีงานอะหยังก็เอิ้นน้อง SANNY ได้นะเจ้า ฮับจ้างต่างของค่ะ ลงของเสร็จแล้วตอนนี้น้อง SANNY ก็จะเดินทางไปร้านน้ำปั่นเปื้อนที่เปิดใหม่ อยู่ถนนวัวลายปุ้นทุกคน ฉันก็บ่เกยไปสุกเตื้อเนาะ เป็นงงเป็นหลงไปหลายรอบกว่าจะถึงได้เปื้อนรอละรอแหม แล้วพอไปถึงฉันก็ขับเลยร้านมาแหมทุกคน ขี้คร้านหมุนรถแล้วก็เลยจอดไว้ข้างข้างนั้นแล้วก็เตียวมาเอา
สวัสดีค่ะ อินฟลู
อันนี้อินฟูท่านหนึ่ง
ค่ะ
โอเค ไม่ได้เจอกันนานเลย ฉันก็สั่งเป็นสมูทตี้ mango พิกัดร้านก็หน้าร้านหมาล่าเหลืองๆเนี่ยเนอะทุกคน ฉันก็จำบ่ค่อยได้ ก็สั่งของมากินกันเล็กๆน้อยๆ จากหั้นก็เม้ามอยหอยสังกันไป ก็บ่ได้ปะกันเมิน มีเรื่องให้อู้กันนักเลย ฉันก็กินจนบ่มืดบ่ค่ำเนาะ จากหั้นก็ปิ๊ก ก็ซดมาแหมวันหนึ่ง ตอนนี้น้อง SANNY มาอยู่ตี้ร้านกาแฟม่อนโจทุกคน อยู่ตี้แม่โจ้นี่ ก็มากับน้องแจนจี้คนดีคนเดิม ความเลิศก็คือเปิ้นจะวาดการ์ตูนนี้ด้วยมือของเปิ้นเองทุกชิ้นเลย น่ารัก
ของเธอจ้า
ขอบคุณค่ะ
เสียงสาม
ฉันได้เป็นฮูปหมาสีน้ำตาลสุดคิ้ว ทุกคนนั่งอู้กันไปอู้กันมาเนาะ สักกำแผ่นดินไหวค่ะทุกคน ไหวแฮงขนาด แล้วแต่ละคนก็คือตกอกตกใจ ทำตั๋วบ่ถูกเจ้า นั่งผ่อหน้ากันเนาะ บ่มีใครล่นออกสักคน หลังจากเริ่มได้สติกันละ ฉันก็ต้องขอตั๋วปิ๊กไปก่อน และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่เจียงใหม่แล้ว ตอนนี้จะไปไหนเอ่ย หื้อเดา แมคโครนั่นเองค่ะทุกคน มาเจียงใหม่แต่ละรอบเนาะ ก็ต้องมาหาซื้อของปิ๊กไปขายตวย ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินทางปิ๊กเวียงแหง